เอาแล้วนะครับ โอ้โห Blue Wave หาย เดี๋ยวระวังอารมณ์เกิดนะครับ เดี๋ยวเจียวแข็งมาจะยุ่งนะฮะเดี๋ยวขอรัดอันนี้หน่อย เหยียบเหยียบแล้ว อือหูแรงดีด้วยนะ แล้วน้ำแรงขนาดนี้ด้วย นี่นะครับ ก็เป็นผลงานจากอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ คัน Blue Wave แล้วก็รอกก็จะเป็น RedFish นะฮะ กับโฉมงามไซส์นี้นี่ก็บอกได้เลยนะฮะว่าจะบอกว่าชิวๆกูก็เหนื่อย สวัสดีครับวันนี้อุ้งอิดนะครับก็อยู่ในช่วงของ Fishing Gear ครับ Fishing Gear เทปนี้พาท่านผู้ชมมาลงทะเลนะฮะอยู่กันที่ บางสะเล นะครับวันนี้เราลงเรือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Tour แล้วก็เทปนี้สนับสนุนโดยบริษัท Rigger พัทยานะครับเอาอุปกรณ์จาก Rigger มาใช้ครับก็จะเป็นคันแล้วก็รอกอันนี้นะฮะอ่ะมาบอกก่อนว่าอุปกรณ์ชุดนี้มันเป็นอุปกรณ์ชุดที่เหมาะกับการใช้งานตกปลาแบบสไตล์แบบหน้าดินกันมากเลยนะครับชุดนี้จริงๆเคยเอาไปตกปลาสวายมาแล้วทีนึงนะครับวันนั้นน้องบีเป็นแขกรับเชิญนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคันรุ่นนี้นะครับเป็นคัน Attacker Blue Wave นะฮะก็จะเป็นคันแบบท่อนเดียวอย่างนี้เลยบึกบึนเลยนะครับนี่ฮะดูอ่ะดูสเปคกันตรงนี้เลยนะครับความยาวก็จะเป็นห้าฟุตเก้า หนึ่งท่อนนะครับแล้วก็รับน้ำหนักเหยื่อได้หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกรัมเลยนะฮะ นะฮะนี่นะฮะเขียนไว้ด้วยสิบห้ากิโลนะครับ คันนี้ก็ ดูรูปทรงกันรูปทรงนี่นะฮะด้ามเป็นด้ามยาง อี วี เอ นะครับไกด์ก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว นะฮะรวม tip top ด้วยแล้วก็จะเป็นคันที่มีสีดำตัดกับสีฟ้าน้ำเงินตัวนี้นะครับคันรุ่นนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะว่ามีเป็นแบบไหนบ้างนะฮะเรานี้ประกบกับรอก RedFish เบอร์ หกพัน ตัวนี้ก็จะเป็นรอก spinning นะฮะ มีหลายไซส์นะฮะอ่ะมาดูกันก่อนนะครับไอเรื่องไซส์นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะครับมาดูรูปทรงกันก่อนนะครับดีดู knob จะเป็นแบบ knob ยางแบบนี้นะครับกลมๆสีแดงตัดกับสีดำนะครับ รอบก็น่าจะเป็นรอบห้านะครับตัวนี้นะครับ spinning ส่วนใหญ่จะเป็นรอบห้า นะฮะแล้วก็สเปคแล้วก็ มีทั้งหมดกี่ไซส์เนี่ยผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราคากันท้ายเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตพาไปชมนะครับบรรยากาศของการตกปลาในทริปนี้ด้วยอุปกรณ์ชุดนี้ก่อนครับ มาดูกันนะครับวันนี้นะครับเรามาตกปลากันอยู่บนเรือ เอ็ม เอ็ม นะครับวันนี้วันนี้ไตโตลงเหยื่อหมึกเป็นนะ
ครับผม หมึกเป็นครับผม
โอเค
หมึกโฉมงาม
อันนี้เราก็จะปล่อยเหยื่อถึงพื้นนะหน้าดิน
หน้าดิน
หมายนี้ก็จะมีเป็นไอช่อนโฉม
โฉม
นะเขาบอกมีทูน่าด้วยแต่เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะหวังอะหวังชิบหายเลยแหละ
หวังอยู่ครับ
<laughs> อ่ะนี่นะครับมาดูสายปล่อยสายกัน นะครับ วันนี้เรา
ค่อยปล่อยช้า
ค่อยๆปล่อยช้าๆนะครับเพราะรอกสปินนี่ยิ่งต้องค่อยๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีเกลียว
ขี่เกียวง่ายครับ
อ่ะอันนี้ผมใช้คัน Blue Wave นะครับแล้วก็รอกตัวนี้ก็จะเป็น RedFish นะครับเบอร์หกพัน นะฮะ ทั้งหมดจะเป็นอุปกรณ์จากค่ายเอ่อ Rigger นะฮะ เอาแล้วนะครับโอ้โห Blue Wave หาย เดี๋ยวระวังอารมณ์เกิดนะครับเดี๋ยวเจียวแข็งมาจะยุ่งนะฮะเดี๋ยวขอรัดอันนี้หน่อย
เหยื่อหมดแล้วเหยื่อหมดแล้ว ปากทีแล้ว
หูแรงดีด้วยนะแล้วน้ำแรงขนาดนี้ด้วย
ตัวใหญ่เลย
แล้วกินชุดไหนไม่กินมากินชุดสปิน มาดูกันนะครับวันนี้รอกไอ้คันเป็นคัน Blue Wave นะครับรอกก็จะเป็น RedFish เบอร์หกพัน ปรับมุมกล้องนิดนึง
เลนตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเถียงเยอะครับอย่าเถียงเยอะครับอย่าเถียงเยอะอึ๊บ
หมดแล้วเหยื่อแค่
แหมจริงๆอย่าไปเอากล้องอีกตัวมา
วันนี้ไปโดนคนมันเลยยังไปว่าไอ้หินใหญ่ ไม่มาด้วยทั้งอยู่คนนั้น ไปพี่หลังหินใหญ่นะมันนะ
โอ้โหมันเนี่ยรอบนั้น
โอ้โหตัวไอ้ผมตัวโลสองโลบ่อยอ่ะ เออมันรอบปลาอยู่
นะไอ้หละนะอยู่ตรงนู้น
ไอ้หลายช็อตนู้นนะมันไอ้ช็อตเนี้ย ไอ้ช็อตนู้นเนี่ย
เหรอ
มันเหินนะมันเหินไม่เหินไปเรื่อยเนี่ย
เฮ้ย
น่าจะช็อตมัน
อืม
ไอ้ช่อนไอ้ช่อนไอ้ช่อน
อ่า
มีมีตัวครึ่ง
อ่า
ถ่ายไหมนะหลัง
ถ่ายอยู่ถ่ายก็เปลี่ยนมุมหน่อยก็ได้มาบอสเปลี่ยนมุมให้หน่อย
เอากล้องออก
ใช่ใช่ แตะหน้าจอนิดนึงนะให้มันสว่างหน่อยโอเค ครับตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าหล่อเหลาของคนอัดแล้วนะครับ น้ำเช้านะครับ
ซิลูเอต เออ
อ่าเมื่อกี้เห็นหน้าดำๆครับตอนนี้เห็นหน้าขาวๆแล้วนะฮะ หลายคนชอบถามผมว่าทำไมตกปลาแล้วหน้าไม่ดำเลยนะครับ
ทำไมครับ <laughs> อย่าถามเร็วนึกไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน เอาผมใช้เรามีของดีครับอันนี้เอาหน้าซุกไว้ในซอกตูดนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอัดอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าอัดไม่เข้านะฮะแต่ว่าปลาโดนปลาใหญ่เนี่ยเวลาวิธีการเก็บสายเนี่ยบางทีเราเก็บหลายๆรอบไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะรอกสปิน นะฮะ นี่คัน Blue Wave ก็จะเป็นคันแบบ สไตล์เป็นแบบตกหน้าดินเลยจริงๆนะฮะแล้วก็รอกก็จะเป็น RedFish เบอร์หกพัน ชุดนี้เคยเอาไปตกสวายเล่นๆแล้ววันนี้เอามาอัดปลานะครับบนเรือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทัวร์นะฮะ อุปกรณ์ชุดนี้ก็จากค่าย Rigger นะฮะ นี่เหมือนท่องมาเหมือนเป็นนกขุนทองเลยนะผมเนี่ย นะฮะ น่าจะปลาทะเลนะครับ
ขึ้นมาเป็นปะการังจะฮามาก
เถียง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  ธรรมดานะครับของการอัดปลานะครับเวลาเราอัดมาสักระยะหนึ่งมันก็จะมีเรื่องของการเด้าสวน นะฮะ
เอาวันนี้วันนี้มีตุงนะฮะวันนี้มีตุงนะ
วันนี้ยังไม่ได้อารมณ์ครับเดี๋ยวก่อนปกติตกปลาต้องได้อารมณ์หน่อย นี่นะฮะ เอาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับไหนวะ โอ้โห นี่มามาก่อนที่อาหารมื้อเช้าจะมาแบบนี้นี่ก็สนุกกันหน่อยนะฮะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาหานายแบบให้อัดปลาแล้วผมจะถ่ายนะครับแต่วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยนั่ง มันอยู่ท้ายเรือนี่ปลาฉวยพอดี มาแล้วมาทางซ้ายแล้ว ไม่โดนนะ เก็บมากก็ไม่ได้ด้วยรอบสปิน เนี่ยมันได้อย่างเงี้ยได้แค่นี้
โอ้ยสายเว้ย
สายเลยทูน่าป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับมาสะบัดปาก
ปกติทูน่านี่ถ้าได้นะมันจะมาวนอยู่ตรงท้ายเรือเนี่ยมันจะวนอยู่กลมๆเนี่ยแหละคล้ายๆกับแชกรรม
สะบัดไหม
<laughs> อืม โอเค
น้ำราดครับหนึ่งนะพี่หลัง
ฮะ
น้ำราดลอกเลยไหม
<laughs> คือคันคันสไตล์เนี่ยมันเหมาะกับเป็นงานตกแบบเขาเรียกคันสไตล์ตกแบบหน้าดินอะตกแบบเป็นเป็นคล้ายๆเป็น boat rod อะนะ ก็เหมาะเหมาะกับงานแบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะได้เห็นตัวหรือไม่เห็นตัวนี่ก็ถือว่าได้เห็น action ของคันแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยนี่พูดปลอบใจตัวเองบอกว่าเนี่ยกูอะ แก้ตัว
ไอไอ
แก้ตัวเนี่ยนี่ออกตัว
ไอไอสะบัดเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะหลุด
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
ออกตัวไว้ก่อน
มาแล้วครับตะกั่วมาแล้วครับ ดึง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 ตะดะเพลงจอมาแล้วนะ ดีดีเลย กดดีกดดี น้ำแรงด้วยครับวันนี้ ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นเพราะน้ำแรงด้วย แล้วดูตะกั่วของเรานะฮะลูกโอ้โห
ใหญ่กว่านี้ก็ถังแก๊สปิกนิกแล้วฮะ
เป็นคนแรงกับนั่นเลยนั่นหลังไม่มีแรง
ตะกั่วตะกั่วตะกั่วหนักด้วยเอาละครับ เดี๋ยวเราจะใกล้จะปลดตะกั่วแล้วอ๋อ อ่ะ ยกเลยยกเลย เป็นไงครับตะกั่วเบลเลอร์เลย
โฉบมา
โฉบไหมใช่ป่ะ
โฉบมา
ออกไหมออกยัง น้ำแรงมากต้องใช้ตะกั่วกันลูกขนาดนี้เลย
อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าโอ้โฉมใหญ่เว้ย
โฉมโฉมใช่ไหม โฉมโฉมโฉมใช้สวยอยู่ น่าเห็นตัวแล้วนะครับโฉมงามนะครับ เข้าปากเลย บวบมาเลยอ่ะ
ขอไม้อ่ะ
หัวโต้ไอ้หัวโต้นี่หว่าไอ้โฉมจิกกันเนี่ย
อ่าใช่โฉมโต้โฉมโต้
ไอ้โฉมจิกอะไรกันเนี่ย
โฉมโต้ ถึงไหมตะขอถึงไหมโอ้โหตะขอสั้นเกินนะ
ขอไม้ไปไหน
เออขออีกอันไปไหนอ่ะ
หน้าเรือมันคือ
ยาวอยู่หน้าเก่งอ่ะ
เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้ไหม อ่ะ
ตัวเมื่อกี้ไม่ใส่กระติก
โอ้โห นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับก็เป็นผลงานจากอุปกรณ์ชุดนี้นะครับคัน Blue Wave แล้วก็รอกก็จะเป็น RedFish นะฮะ กับโฉมงามไซส์นี้นี่ก็บอกได้เลยนะฮะว่าจะบอกว่าชิวๆกูก็เหนื่อย
เอามือสั่นมือสั่น
อืม
โอเค
อืม โดนอีกแล้วครับตอนนี้โดนอีกแล้วนะครับ
อ้าวถ่ายมาทางนี้อยู่
ไม่เป็นไร แล้ว โอ้ยเล่นอยู่นานเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมาอมเหยื่ออยู่นานเลยนะครับภาษาบางคนก็อาจจะเรียกว่าเขาอะไรอาจจะมกเหยื่ออยู่อะ
มันระวังมันจะออกนะ
โอ้โหนี่
โอ้โห มึงตื่นมาก็เอาเรื่องเลยนะ
อืม
เฮ้ยกดเพิ่มนะเว้ย
กดกดกดอยู่กดกดอยู่เหมือนกัน อันนี้นะ
เจ้าตัวปลายสาย
โอ้โห ที่โอ้โหที่ใครบอกเป็นสีขนเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นสีขนก็น่าจะเป็นขนเส้นแบนนะเนี่ย
ไล่สุดเปล่า
แล้วเจ้าตัวปลายสายนะครับก็พยายามดิ้นให้หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการ
ขนลายจุดป่ะ นี่ผมต้องเล่นท่านะครับตอนนี้เพราะว่า
แล้วก็หลุดไปแล้ว
มีเก้าอี้อยู่ตรงนี้
เออทรายแดงก็สู้เบ็ดดีเหมือนกันนะครับ
สายแดงเจอเลดฟิตก็ให้นี่นะฮะ
พี่ถอยหลังพี่ ดูนู้
ปลาอะไรไม่รู้ยังไม่เห็นเลย
เอ้ยเอ้ยอืมกดหนี
ดึงโอ้ระวังกล้องระวังกล้องระวังกล้อง
ครับครับครับ
กล้อง ตัวนี้น่าจะเป็นปลา โอ้โห
โฉมงาม
โอ้ยดูวิ่งดูวิ่ง วิ่งดีๆอย่างนี้น่าจะหางถี่นะฮะ
หางมันลีลีเปล่า
อืม อืมหางเรือนลีหรือเปล่าครับ
ก็มันจะขอมา
ยังไม่เห็นเลยยังกดแล้วเกินอ่ะ
เดี๋ยวผมดึง
มัน
หนังยางออก
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม
เรือไปท้อง
อือหือ
นี่เอาใส่โจรไปใช้ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บอก
นี่ไม่ได้ยินเสียงก็ต่อยท้องเดียวไปเลยเห็นไหม
ไปเลยเป็นไง
โอ้โห
บอกจะต่อยท้อง
ทำไมเราไม่กระซิบกันนะ
ท้องไม่ได้นะไป
นี่ผมว่านะสายสายโตนี่คงจะต่อยบ่อย
แต่โตไม่ค่อยไม่ค่อยต่อยแต่โตใช้แบงค์
เอ๊ะอือ
ที่มาเรือนี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ดื้อจริงๆเลย ปลาตัวนี้น่าจะมีลักษณะอ่าแบนๆนะฮะไม่โหนกนูน คิดไปไกลเลยนะอะไรโหนกนูนวะ <laughs> โหนกนูนก็คือปลาช่อนทะเล โอ้โหดู เมื่อกี้จังหวะที่ผมเห็นนะมันโลมเลียเหยื่ออยู่ตั้งนาน
เข้า เข้าได้ป่ะหนังยางผมว่าเข้าได้นะ
ได้มั้งน่าจะได้
แล้วเดี๋ยวเราเอาเท่าเดิมเลยก็ได้
ได้อุ๊ยโอ้
ไปใหญ่เลย
โอ้โหดูดิ
ไม่ยืนแล้ว
เออ
อืมยืนปุ๊บไปใหญ่เลย
ไปกดดันมัน
ต่อยท้องมัน
บอกแล้วเนี่ยยืนตั้งแต่เมื่อวานเซตแล้ว นี่มันหนังอะไรวะเนี่ยนี่มันหนังตกปลาหรือหนังอะไร
อะไรอ่ะ
อุ้ยไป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 เยอะเลยอ่ะ
อันนั้นกลัวไอ้เจ๊น่ากลัวไม่มีเลย กลัวหมดแล้ว
มึงเอาตะกั่วไปไหนหมดอ่ะ
อัดแบบอัดปลาบึกเลยนะรอบต่อรอบไปเลย อืม
น่าจะตะกั่วนั่นครับ
อันนั้นตะกั่วคันสปิน
อืม นี่เทคนิคเทคนิคนึงนะฮะเนี่ยเทคนิคอะไรวะ เทคนิคเทคโน
ไกลเกินมันให้เลยพันเลยก็ได้นะ
อ่ามาแล้วครับยางมาแล้วครับยาง
ยางมาเล็ดๆแล้วครับ
อือ ระวังนะปีดระวังนะดึงยางนะครับแมวสายนะ โอเค
โอ้ยไม้
โอ้ย
โอ้ไม้ก็สู้เบ็ดดีเหมือนกันเว้ย
โอ้โหไม้มา
มาแล้วครับตัวแบนๆนี่นะลังว่า อุ้ยมาแล้วเว้ย
มาแล้วขาวๆมาแล้วครับ ขาวมาแล้วขาวแล้วอวบด้วย น่าน่าจะสละ น่าจะสละเหมือนกัน
ขอวะนะ
โอ้ตัวเท่าของนั่นหลิวเลย โตขอไม้อยู่ไหนอ่ะ
ตัวนี้
เจ้าสละตัวนี้นี่เองสละครับเห็นแล้วครับ
ขอไม้อ่ะ ฮะ
เอามาเร็วเร็ว
ขอขอขอ
เร็ว
ไม้อยู่ไหนเนี่ยขอเนี่ยขอเนี่ย
เร็วเร็ว มามามาโตมามาเอาขึ้นก่อน
ขอเนี่ยอะไรเนี่ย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 
เอาขึ้นก่อน
เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน
นี่นี่นี่โต ระวังกล้องระวังกล้องระวังกล้อง อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
เตะสาวคน
ระวังกล้องระวังกล้องด้วย
เอาละครับ
โอ้ย ใช้ได้เลยนะครับไซส์นี้นะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ
ข้างในข้างในมา
นี่คัน Blue Wave นะครับ
ช้อนก่อน
โอ้โหนี่ไงท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สลับแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ คัน Blue Wave นะครับแล้วก็รอก RedFish จาก Attacker นะครับ อ่านะครับเป็นยังไงครับท่านผู้ชมนะครับได้เห็นการใช้งานของคัน Blue Wave แล้วก็รอก RedFish ชุดนี้แล้ววันนี้เอามาออกศึกกลางทะเลเลยเป็นศึกที่ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อเลยนะครับก็เป็นปลาโฉมงามนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ไตโตแล้วก็ทีมงาน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทั้งหมดนะครับวันนี้เราอยู่กันบนเรือลำใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับเรือลำใหญ่เลย นะครับนี่ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับกำลังอร่อยอร่อยกันอยู่เลย <laughs> นะครับโอเคมาฟังราคากันนะครับคัน Blue Wave นะครับผมขึ้นราคากับสเปคให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นะครับแล้วก็รอก RedFish นะครับเบอร์ หกพัน ตัวนี้นะฮะแต่ผมจะขึ้นให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยแต่ละแต่ละขนาดแต่ละไซส์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะ อ่านะครับถ้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้นี่ก็สอบถามมาได้เลยนะครับหรือว่าจะไปหาซื้อจากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านก็ได้นะครับถ้าไม่มีให้ที่ร้านสั่งให้จากบริษัท Rigger ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน เอ็ม แอนด์ เอ็ม อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณบริษัท Rigger ด้วยครับเอาอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้มาให้ทดลองใช้งานจริงกันและครั้งหน้าฮุกิจจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาได้อย่างไรติดตามชมได้ในเพจของฮุกิจแล้วก็อย่าลืมไป subscribe กันใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวสาระดีๆก่อนใคร วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ